มีข่าวลือหนาหูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยฮุนเซนนะครับกำลังประสบปัญหาสุขภาพอย่างหนักเลยนะครับถึงกับขั้นฟอกไตนะครับและยังมีข่าวลือว่าฮุนเซนเนี่ยตอนนี้กำลังจะเดินทางนะครับมาฟอกไตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศไทยเป็นโรงพยาบาลดังด้วยนะครับทั้งนี้นะครับในข่าวเนี่ยเป็นการระบุว่าเป็นการคุยกันแบบลับๆนะครับว่าฮุนเซนเนี่ยได้ขอประเทศไทยนะครับให้ช่วยอะไรบางอย่างเป็นการส่วนตัวในเรื่องของสุขภาพนะครับของผู้นำประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่และก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับงานนี้ก็ต้องมาติดตามว่าไอ้ที่คุยลับๆเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรและไทยเนี่ยจะช่วยหรือไม่ในสำหรับข่าวนี้นะครับแอดก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยหลายเพจแห่แชร์กันมากเลยนะครับแต่ถ้าเป็นความจริงเนี่ยแอดก็ต้องเตรียมสั่งหมูกระทะรอเลยนะครับก็เตรียมแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นข่าวที่ไม่จริงเนี่ย ก็เสียใจเล็กน้อยนะแต่ก็อยากให้เป็นจริงมากกว่านะมาต่อกันที่1ข่าวนะครับล่าสุดกันจอมพลังเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับบน Facebook นะครับโดยพี่กันจอมพลังเนี่ยได้ระบุข้อความว่ายายอายุเกือบ70 ปีเนี่ยเดินไม่ได้นะครับเพราะเท้าสองข้างเนี่ยรู้สึกดำมากแล้วก็มีอาการบวมนะครับตาของยายเนี่ยเริ่มมองไม่เห็นนะครับยายไม่ได้อาบน้ำมา2 ปีแล้วก็กินข้าววันละมื้อนะครับตอน2 ทุ่มเพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยนำอาหารมาให้กระทังชีวิตนะครับกว่า2 ปีแล้วแล้วก็ยายเนี่ยค้างค่าน้ำค่าไฟนะครับนาน4 เดือนยอดหลักหมื่นแล้วนะครับส่วนสภาพห้องของยายเนี่ยกลิ่นก็แรงมากเลยนะครับตอนนี้เนี่ยยายตันไปหมดแล้ว FC ของพี่กันจอมพลังเนี่ยจึงส่งเรื่องนี้มาให้พี่กันจอมพลังนะครับซึ่งพี่กันเนี่ยก็เดินหน้าช่วยทันทีเลยครับซึ่งทางพี่กันเนี่ยก็ได้แจ้งว่าเมื่อคืนเนี่ยผมก็ไปดูยายยายอาการหนักจริงๆพี่กันจอมพลังนะครับจึงแจ้งพม.มาช่วยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับพม.เนี่ยก็ได้รับคุณยายไปดูแลแล้วก็ได้ส่งโรงพยาบาลซึ่งถ้ามีค่าใช้จ่ายอะไรกันจอมพลังก็ยินดีออกให้นะครับส่วนเจ้าของหอพักนะครับใจดีมากยกค่าเช่าให้ยายทั้งหมดและหลังจากนี้นะครับยายก็จะได้มีที่นอนใหม่ได้อาบน้ำแล้วก็มีข้าวกิน3มื้อพร้อมคนช่วยดูแลนะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยช่วยกันดูแลมานานและนอกจากนี้นะครับกันจอมพลังเนี่ยยังได้โพสต์รูปภาพตัวเองและทีมงานนะครับลงไปช่วยยายเพื่อส่งไปที่โรงพยาบาลนะครับอย่างรวดเร็วเป็นยังไงล่ะโอ้โหเพียงแป๊บเดียวแค่นั้นนะครับปัญหาที่เป็นความลับมาหลายปีความลำบากของยายมาหลายปีนะครับเมื่อ FC นะครับส่งข้อมูลให้กันจอมพลังนะครับแป๊บเดียวครับกันจอมพลังเนี่ยก็ติดต่อหน่วยงานได้เข้ามาช่วยนะครับหลังจากนี้เนี่ยไอ้ก็ยินดีด้วยนะครับว่าชีวิตคุณยายเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปนะครับเมื่อเรื่องถึงหูกันจอมพลังนะครับแต่แอดก็มีความเป็นกังวลนิดนึงนะครับพอคุณกันจอมพลังเนี่ยทำดีไปเรื่อยๆนะครับอาจจะมีกลุ่มบางกลุ่มนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวคะแนนเสียงของพี่กันจอมพลังเนี่ยมันจะเยอะขึ้นมันจะเป็นปัญหาของฉันเวลาเลือกตั้งหรือเปล่าและกันจอมพลังเนี่ยจะโดนใส่เรื่องอะไรอีกงานนี้นะครับเราก็ต้องค่อยๆมาติดตามกันนะครับ